ดวงของคนเกิดปีชวดในปีมะโรง
龙年属鼠的运
ปีนี้คนเกิดปีชวดจะค่อนข้างราบรื่นทีเดียว
今年属鼠的是比较顺利，
ดวงไปในทางที่ดี
运气还是偏好的。在事业方面呢，
ด้านการงาน
需要
จะต้องระมัดระวังรอบคอบ
小心谨慎啊，
ทำสิ่งที่ควรทำปกติของตัวเองไป
做好自己在正常应该做的事情，保持
รักษาสิ่งที่เคยทำให้คงอยู่
过去那种旧的状态
จะปลอดภัยที่สุด
是最安全。那么今年呢，不适合做任何
ปีนี้ไม่เหมาะที่จะทำกิจการที่ต้องร่วมมือกับคนอื่น
与他人合作的事业或者投资，
หรือการลงทุน มีความเสี่ยงมาก
风险非常大。
ดวงการเงินปีนี้
今年这个财富的收入啊
ค่อนข้างเป็นปกติ
是比较平常的，而且呢
และยังไม่ค่อยมีลาภลอย
是看不到偏财的收入。
อะไรคือลาภลอย
什么是偏财呢？
ก็คือรายได้ที่นอกเหนือจากงานประจำ
比如说你工作收入之外的财富，
เช่น
比如什么投资股票啊、
ลงทุนซื้อหุ้น
基金呐、
กองทุน
啊，什么彩票啊、
ลอตเตอรี่ ลุ้นโชคพวกนี้
中奖啊之类的，这方面
พวกนี้ไม่ค่อย work ดังนั้นแล้วด้านการงาน
不行。呃，因此呢，在事业上保持守旧的
รักษาสิ่งที่เคยทำมาในอดีตให้ปกติ
和过去一样的平常状态啊，不求发展，
ไม่หวังเลื่อนขั้น จะเป็นมงคลและราบรื่นที่สุด
就是最吉祥顺利。
ด้านความรัก
感情方面，
ปีนี้
那么今年的这个
พลังงานด้านความรักจะงอกงามทีเดียว
感情的这个能量是比较茂盛，嗯，
ความสัมพันธ์จะค่อนข้างดี
人缘也比较好。呃，如果是这个单身人士呢，
ถ้าคนที่เป็นโสด ก็จะมีข่าวดี
倒是个好消息，因为你这个
เพราะว่าตัวคุณดีมีแต่คนชื่นชอบ
人也好，人气旺嘛，啊，就有可能会交到
ก็อาจจะมี เพื่อนดีๆและเพื่อนใหม่
好的朋友和新的朋友啊，
ซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อการสานสัมพันธ์เป็นความรักทำนองนี้
呃，有利于这个咱们产生恋爱啊什么之类的啊。
ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว
如果已经有了爱情，
หรือมี
或者是啊成家立业的人呢，那呃就要稍稍小心一点。
ครอบครัวแล้ว ก็ต้องระวังเข้าไว้หน่อย ปีนี้พลังงานความรักของคุณค่อนข้างแรง
今年你这个情感的能量比较强，当这个能量过强之后呢，
เมื่อพลังงานแรงมากเกินไป บางครั้งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้
就有时候会出现一些冲突的感觉，嗯，
เพราะงั้นให้ระวัง
所以呢要注意有一种
ให้รักและปกป้องความรักหรือคู่แต่งงานที่มีอยู่แล้วให้ดี
就是爱护保护已有的爱情和已有的婚姻，
ให้คิดแบบนี้ในการให้อภัยอีกฝ่ายและเป็นห่วงเป็นใยอีกฝ่ายจะปลอดภัย
用这样的心来包容对方，关心对方，就是比较安全。在健康方面呢，就是要小心，
ด้านสุขภาพ จะต้องระวังด้านระบบทางเดินหายใจเป็นพิเศษ
尤其是呼吸道的。你的吉星
ดาวแห่งโชคลาภของคุณอยู่ทิศใต้ของบ้านคุณ
在你家的正南方向。
โดยรวมแล้วคนเกิดปีชวดปีนี้พลังงานของคุณ
属鼠的呢，呃，今年基本上来说，你的能量场呢是比较
ถือว่าไปในทางที่ดีเป็นมงคล
偏吉祥的，嗯，还是不错的，
เยี่ยมมาก ยินดีด้วย
恭喜你。